สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน ช่วงนี้นำคุณผู้ฟังมาติดตามการ kick off โครงการคนไทย 7.2 ล้านคนรู้ค่าความเสี่ยงโรคไต ภายใต้โครงการป้องกันโรคไตอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 72 พรรษาในปีพุทธศักราช 2570 ค่ะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดกิจกรรมดังกล่าวเป็นการ kick off นะคะที่โรงพยาบาลปทุมธานีก็มีการนำร่องที่เขตสุขภาพที่ 4 จังหวัดปทุมธานีเป็นพื้นที่แรกนั่นเองนะคะก่อนหน้านั้นค่ะคุณผู้ฟังเมื่อวันที่ 17 มีนาคมนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้เป็นประธานเปิดตัวและประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวนะคะโดยมีเป้าหมายให้คนไทย 7.2 ล้านคนได้รับการตรวจคัดกรองความเสี่ยงและวินิจฉัยโรคไตตั้งแต่ระยะเริ่มต้นอย่างทั่วถึงด้วย 4 มาตรการหลักนะคะก็คือ 1. ส่งเสริมความรอบรู้สุขภาพด้วยการพัฒนาสื่อเครื่องมือและนวัตกรรมในการเผยแพร่ความรู้ที่ช่วยป้องกันโรคไตเรื้อรัง 2. พัฒนาความเข้มแข็งของชุมชนและจัดการปัจจัยสภาพแวดล้อมพร้อมทั้งพัฒนากลไกนโยบายสาธารณะ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง 3. เพิ่มประสิทธิภาพระบบบริการคัดกรองโรคไตเรื้อรังในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงรวมถึงพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และอสม.และมาตรการที่4นะคะคือการเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริหารจัดการข้อมูลและนวัตกรรมชะลอการเกิดโรคไตนั่นเองนะคะ 7.2 ล้านคนตัวเลขนี้มาจากไหนมาจากการที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะตั้งเป้าคัดกรองผู้ป่วยกลุ่มที่มีความเสี่ยงเกิดโรคไตวายเรื้อรังได้แก่ผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงนิ่วในไตเกาต์และผู้ป่วยที่มีประวัติซื้อยาชุดหรือว่ายาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดนะคะเป็นกลุ่มยาที่ใช้สำหรับลดไข้ลดอาการปวดลดการอักเสบของร่างกายซื้อมากินเองเป็นประจำในทุกเขตสุขภาพซึ่งก็มีอยู่ประมาณ 7.2 ล้านคนทั่วประเทศนั่นเองค่ะจะได้ให้กลุ่มนี้นะคะรู้ค่าความเสี่ยงแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพไตช่วยลดผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการบำบัดทดแทนไตรายใหม่ที่มีเฉลี่ยปีละ 17,000 รายก็จะลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดทดแทนไตคนละ 220,000 บาทถึง 280,000 บาทต่อปีแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลในระยะยาวได้ถึง3ล้านล้านบาทนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนไทยที่ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังอยู่ที่ประมาณ 1,120,000 คนก็กระทบต่อเรื่องของค่าใช้จ่ายในด้านของการรักษาพยาบาลนะคะกระทบต่อเรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองเพื่อให้รู้ค่าความเสี่ยงของโรคไตตั้งแต่ระยะแรกก็จะทำให้สามารถควบคุมแล้วก็ชะลอการดำเนินของโรคลดภาวะ ความเสี่ยงของการเกิดภาวะแทรกซ้อนนะคะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะวางแผนการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างเหมาะสมนะคะซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านให้ข้อมูลด้วยว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้น้อมนำพระราโชวาทในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยความตอนหนึ่งว่าการรณรงค์เผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องอาหารและโภชนาการตลอดจนวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากโรคไตเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยโรคไตลงได้ก็ได้นำสิ่งนี้มาดำเนินการนะคะก็เลยมาทำเป็นโครงการคนไทย 7.2 ล้านคนรู้ค่าความเสี่ยงโรคไตภายใต้โครงการป้องกันโรคไตอันเนื่องมาจากพระราชดำริปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อที่จะค้นหาผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงและคัดกรองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นนั่นเองนะคะจะได้ช่วยชะลอความเสื่อมของไตแล้วก็ลดโอกาสการเกิดภาวะไตวายระยะสุดท้ายได้ที่สำคัญคือการให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลสุขภาพไตแล้วก็เข้าถึงการตรวจคัดกรองอย่างทั่วถึงนั่นเองนะคะแล้วก็มีการใช้กลไกของพี่ๆอสมนะคะอย่างวันที่มีการ Kick off โครงการที่ปทุมธานีนะคะก็มีอสมเข้าร่วมกว่า 1,000 คนเลยซึ่งอสมหรือว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั้นนะคะก็จะทำหน้าที่ในการนำความรู้จากโครงการนี้ค่ะ ไปให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักในการดูแลสุขภาพเรื่องของไตนะคะก็ขอเชิญชวนประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและผู้สูงอายุตรวจคัดกรองโรคไตที่โรงพยาบาลหรือว่าสถานบริการใกล้บ้านเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีดังคำขวัญวันไตโลกในปีนี้นะคะที่ว่ามันดูแลไตใส่ใจคัดกรองป้องกันโรคไตก็จะช่วยป้องกันและชะลอการเกิดภาวะไตเสื่อมลดความเสี่ยงต่อโรคไตเรื้อรังและลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลในระยะยาวได้นะคะ สุขภาพทราบแล้วเปลี่ยน